กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน มาแล้วค่ะ ยายใส่ขอรายงานตัวนะคะ 18 หางค่ะ เข้าล่างเข้าบนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โห งวดนี้ตรงๆ ค่ะ แล้วก็ 16 นะคะ โอ้ย ยายสิฝันตอนนั้นนะเนาะ ฝันถึงนักข่าวที่คุณกัมพูอะ ที่ยายสิเล่าให้ฟังเมื่องวดที่แล้วอะ ส่วนใหญ่จะออกงวดต่อมาค่ะ ส่วนใหญ่จะออกตามหลังค่ะทุกท่าน โอ้โห เสียดายมากเลย ตอนนี้ก็เหลือที่ยายสิส่งยาคูลนะคะ ส่งยาคูลนะคะ ส่งมา 9 ปี เซ็นเตอร์ 52 อะค่ะ ยังไม่ออก เนี่ย ของคุณกัมพูออกก่อนแหละ นี่นะคะ แล้วพร้อมเลขเด่นนะคะ เลขเด่นเข้าค่ะ สองตัวเลยค่ะ เดี๋ยวยายสิลงให้เลยเดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวยายสิเขียนวันที่ วันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 16 ธันวา 16 ธันวา 16 เดือน 12 67 ค่ะ 18 หาง โอ้ งวดนี้เข้าล่างเข้าบนเลยค่ะ 18 หางบนล่าง แม่นมาก แม่นมากของท่านอาจารย์คูณโชคร่ำรวยค่ะ 18 หาง บนล่างนะคะ เดี๋ยวยายสิเขียนเลขกำกับไว้ก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขเด่นนะคะ 8 4 3 บวก 1 ใช่ไหมคะ เป็น 4 5 6 นะคะ ยายสิลงให้อย่างเร่งด่วนเลยค่ะ อุ้ย เดี๋ยว ขอโทษนะคะ ยายสิดูข่าวไปด้วยค่ะ เดี๋ยวปิดก่อน ถ้ามีสามตัวนี่จัดเลยนะคะ ทุกท่านจัดได้เลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ 2 3 2 1 0 1 0 9 89 89 อีกแล้ว 87 67 65 45 05 นะคะ 05 อีกแล้ว 49 93 โห งวดนี้ยายสิเล็ง 93 เหลือเกินค่ะ 28 71 06 50 94 38 เดี๋ยวนับก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ครบแล้วค่ะ ครบถ้วนเลย เดี๋ยวยายสิจะขีดเน้นๆ ให้ตรงที่ว่ามีเลข 4 5 6 นะคะ เลขเด่นนะคะ 4 5 6 มี 05 45 โอ้ งวดที่แล้วนี่เลขเด่นมาคู่กันเลยนะคะ 43 อะค่ะ 65 67 49 06 50 94 หมดแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 หางค่ะ ที่ติดเลขเด่นนะคะ พินิจพิจารณานะคะ พินิจพิจารณาค่ะทุกท่าน เดี๋ยวนะ งวดนี้เลขกำลังวัน เลขกำลังวัน เลขกำลังวัน เลขกำลังวันก็เข้านะคะ ยายสิยังหาโฉนดไม่เจอ เลขกำลังวันก็เข้าค่ะ งวดที่แล้วอะค่ะ งวดนี้เลขกำลังวันออกวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ เดี๋ยวยายสิเขียนให้เลยค่ะ เลขกำลังวันด้วยนะคะ เลขกำลังวัน วันจันทร์นะคะ นี่ 296 296 แล้วก็ 3074 3074 นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ยายสิก็กราบลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปตามหลังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน มีความสุขและร่ำรวยทุกงวดเลยค่ะ กราบสวัสดีค่ะ